ได้ตังโอมาอีกแล้ว มื้อนี้กินสุกี้ นี่อย่างงามเลย เลยเอามาเสียบในสวน มาปลูกกัน เห็นมันงามงามก็เลย เอามาเสียบไว้ ปลูกไว้ มื้อนี้กินสุกี้อีกแล้ว ต้นมันงามล่ะ รากมันใหญ่ดี ซื้อมาจากห้าง
แม่ครับ
ครับผม
เอาหมูไว้ไหนครับ
เอาวางไว้นั่นแหละลูก เผื่อพ่อเขาจะกินอีก
มดอ่ะ
วางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปเก็บ
โอเคครับ
อันนี้เป็นรากผักชี รากผักชี ก็เสียบไว้นำกัน ค่ามันเกิดเนาะ มื้อวานก็ลงมาปลูกกระถางหนึ่งแล้วล่ะ มื้อวาน มื้อกะวานนั้นก็ มื้อก่อนนั้นกินสุกี้ ซื้อตังโอมาจั่งซี้นะ ก็เลยเอารากมันมาเสียบ เพราะว่าเคยปลูกแล้วมัน มันเกิดอยู่เดะรากมันน่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ เสียบไว้ เผื่อมันเกิดเนาะ แต่อันนี้ก็เสียบไว้มันก็พอได้กินอยู่เดะนี่ ผักอีตู่นี่ ผักอีตู่ แล้วก็เนี่ยผักอีตู่ แล้วก็เสียบแปะไว้อีก ก็เกิดอยู่แต่ว่ามาลุ้นใบกะเพรานี่แหละ จะเกิดบ่ใบกะเพรา มาลุ้นกันอีกเที่ยหนึ่ง ใบกะเพรามันจะเกิดบ่ ปลูกยากอยู่กะเพราอะ เป็นคนที่ปลูกกะเพรายาก แต่ว่าปลูก อ่า ปลูกผักอีตู่ง่ายจั่งซี้นะ แต่ว่ากะเพราน่ะปลูกยากมากเลยล่ะ ปลูกจั่งใดก็บ่เกิด แต่ว่าดินแห้งแห้ง พืชแห้งแห้งบัดเกิดดีเดะ อื้อหือ เสียบไว้จั่งใดก็เกิดเดะเนี่ย เสียบอยู่ข้างล่างนี่ก็เกิด เสียบไว้ ชำไว้ก็คือยอดมันที่ป่งมาแบบเนี้ย ก็เอายอดมันมาเสียบน่ะ เสียบไว้มันก็เกิด อันนี้ก็กิน ซื้อมากิน ซื้อมากิน ผักอีตู่ซื้อมากินแล้วก็เอาต้นมันมา กิ่งมันมาเสียบไว้ มันก็เกิดให้ ก็เด็ดมาเด็ดออกเรื่อยจั่งซี้นะ เด็ดดอกมันออกเรื่อยแล้วก็เด็ดยอดที่มันป่งมายอดเป็นยอดยอดจั่งซี้นะก็มาเสียบ เนี่ย ยอดออกมาจั่งซี้ เสียบไว้ก็เกิดอยู่ ว่าสิเก็บไปแกง แกง อ่า อิหยังเกาะ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ อ่า แมงจีซอนดีกว่าเนาะ ฝนมันตก ก็เลยเอามาหยอดแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้ว แต่ว่าเอามาตัด เอานี่มาตัดกิ่งไม้ ตัดกิ่งที่มันเป็นหนามหนามอะ เขาเอิ้นเบี้ยหยังดอก แต่ว่ามันเป็นหนามล่ะ แต่ว่าเห็นมันออกดอกอยู่เดะ มัน มัน มันมีหนามนะ มัน มันยาวแล้วมันมีหนาม สิเล็มออก เห็นมันมีดอกสีขาวขาวแล้วบ่ออกดอกจักเที่ย บ่มีดอกจักเที่ยก็เลยสิตัดออก เห็นมี เห็นเขาเจ้าขายมีดอกแล้ว จักว่าต้นหยังบุ ลืมชื่อมันละ ลืม รู้แต่ว่าอันนี้เบี้ยเศรษฐี เบี้ยเศรษฐี แต่ว่านี่น่ะ บ่แน่ใจชื่อว่าชื่อหยัง ว่าเขาชื่อต้นอิหยังจั่งซี้นะ ลงมาหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้ว ลงสวนมาปลูกตังโอ ให้มันเกิดไว้กินกับ ไว้เฮ็ดยำ ไว้กินสุกี้จั่งซี้นะ ลูกชายมักกินสุกี้ เอาปลูกไว้ แต่ก่อนปลูกผักบุ้งก็งามอยู่ บัด บัดนี้บ่ได้เอามาปลูกอีกผักบุ้ง ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณเด้อจ้า